มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีกรกฎ ไพ่ใบแรกที่จับได้พระวิษณุ ใบ ที่สองภพภูมิ ใบ ที่สามรัชกาลที่สาม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกรกฎสักนิดหนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วครั้งนี้ครับด้วยเหตุทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับความปรารถนาอันแรงกล้าอุปสรรคต่างๆนะครับ ผ่านมาแล้ว6 เดือนคุณผู้ชมครับ ชาวกรกฎ เริ่มต้นด้วยดีนะครับแต่ครั้งนี้มีไพ่ไม่สวยสักนิดหนึ่งเป็นไพ่ภพภูมิแต่ไพ่ใบแรกเป็นพระวิษณุ ชาวกรกฎครับผมว่า เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้แล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับใครมีอุปสรรคติดปัญหาตรงไหน ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไปกราบสักการะบูชาองค์พระวิษณุสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเพื่อให้อุปสรรคตรงนี้จะได้ผ่อนคลายลงจะได้เบาบางลงแล้วอย่าลืมขอพรเรื่องการเงินการค้านะครับเพราะความหมายของไพ่รัตนะพระวิษณุใบนี้การเริ่มต้นใหม่การขยับขยายกิจการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครมีโอกาสนะครับเดินทางไปเสาชิงช้าจะมีเทวรูปของพระวิษณุอยู่ด้านข้างวัดสุทัศน์เลยคุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมฮะใคร เคยไปแล้วแล้วเดือนนี้ผมอยากเรียนเชิญชาวกรกฎทุกท่านให้ไปสักการะบูชาองค์พระวิษณุสักครั้งหนึ่งก่อนที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรนะครับอย่างน้อยๆอุปสรรคเนี่ยมันมีมารอบด้านปัญหามันมีมาให้เราแก้ทั้งหมดแต่จงรักษา ความดีความจริงและความงามในตัวของชาวกรกฎนี้ไว้นะครับจะทำให้ผ่านพ้นอุปสรรคและเพศภัยต่างๆตรงนี้ไปได้เช่นกัน พระวิษณุครับเกิดขึ้นกับ ชาวราศีกรกฎ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะแต่มันติดไพ่ใบที่2นิดหนึ่งเป็นไพ่ภพภูมิผมอยากให้คุณผู้ชมที่ผมเรียนให้คุณผู้ชมทราบเนี่ยนะครับชาวกรกฎทราบครั้งเนี้ยใครไม่เคยไปไหว้พระวิษณุนะเอาที่ไม่เคยไปก่อนนะครับ ใครไม่เคยไปไหว้พระวิษณุครั้งนี้คุณผู้ชมมีโอกาสไปสักการะท่านสักครั้งหนึ่งไปบอกท่านว่าองค์พระวิษณุข้าพเจ้าชื่อนามสกุลโปรดจงช่วยตัดอุปสรรคให้แก่ข้าพเจ้า คุณผู้ชมบอกแบบนี้นะครับแล้วหยอดตู้เติมน้ำมันหน่อยนึกออกไหมฮะมีคุณป้าดานะครับจะเป็นผู้เป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ตรง องค์พระวิษณุอยู่ตรงนั้นผมอยากชวนชาวกรกฎ ไปกันนะครับเพราะว่าที่ผมดูดวงเนี่ยที่บ้าน ชาวราศีกรกฎหลายๆท่านตอนนี้จะมีโปรเจกต์เข้ามาค่อนข้างเยอะเลย ชาวกรกฎเนี่ยมีส่วนในการขยับขยายหรือคิดที่จะทำธุรกิจเนี่ยมากที่สุดแล้วครั้งนี้ครับอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับไปบอกองค์พระวิษณุให้ท่านตัดอุปสรรคให้แก่ชาวกรกฎสักนิดหนึ่งไพ่ใบที่2ครับเป็นไพ่ภพภูมิครับคุณผู้ชมครับไพ่ภพภูมิใบนี้เป็นไพ่ที่ไม่ค่อย work เลย ในสำรับผมทั้งหมดนะครับจะมีไพ่อยู่2ใบที่ไม่ค่อย work แล้วครั้งนี้เกิดขึ้นกับชาวกรกฎชื่อว่าไพ่ภพภูมิ คุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมฮะเวลาเราทำบุญอุทิศส่วนกุศลคุณผู้ชมอย่าลืมอุทิศส่วนกุศลนี้ให้เหล่าภพภูมิและเจ้ากรรมนายเวรของคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งใครไม่สามารถที่จะเดินทางได้ผมแนะนำให้สวดมนต์นะครับสวดมนต์ตามกำลังวันแหละครับคุณผู้ชมเหมือนที่ผมเคยบอกกับคุณผู้ชมในทุกๆคลิปวันอาทิตย์สัก6จบวันจันทร์15จบ16จบนะครับและ18จบวันอังคาร8ครับวันพุธกลางวัน17พุธกลางคืน12พฤหัสบดี19วันศุกร์21และวันเสาร์10จบ เป็นพระคาถาบทไหนก็ได้จะเป็นชินบัญชรก็ได้จักรพรรดิก็ได้หรือพระคาถาฉิมพีคุณแม่บุญเรือนเงินล้านนะครับหลวงพ่อฤาษีหลวงพ่อปานก็ได้นะครับคุณผู้ชมหรือจะเป็นอิติปิโสยอดพระกันแล้วแต่เลยแต่ใช้กำลังวันตรงเนี้ยสำคัญ อุปสรรคครั้งนี้ใหญ่หลวงนะครับอุปสรรคครั้งนี้เหนื่อยนะครับ และเดือนนี้ปกติเนี่ยชาวกรกฎเนี่ยส่วนมากนะครับประมาณ 70% เนี่ยดวงเนี่ยมันเริ่มจะสวิงขึ้นสวิงขึ้นสวิงขึ้น แต่มาถึงเดือนเกิดของท่านเนี่ยมันจะมีปัญหานิดหนึ่งแต่คุณผู้ชมฟังให้ดีผมเชื่อว่าหลังจากปัญหาตรงนี้จะทำให้ชาวกรกฎเนี่ยสามารถก้าวพ้นทะเลสีทันดรตรงนี้ได้หรือห้วงนภาแห่งอุปสรรคตรงนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะผ่านพ้นตรงนี้ได้สิ่งนี้ต่างหากเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดฉะนั้นคุณผู้ชมฟังผมให้ดีผมจะเตือนคุณผู้ชมหนึ่งอย่างนะครับคือเรื่องคำพูดชาวกรกฎเวลาจะพูดอะไรจะพูดตรงนะครับ เป็นคนตรงนะครับเป็นคนแบบฉันเป็นคนแบบนี้ฉันจะพูดแบบนี้นิสัยฉันเป็นแบบนี้ฉันไม่สนหรอกฉันมีอะไรฉันก็พูดตรงๆแต่คนอื่นเขาไม่อยากฟังในคำพูดอะไรที่มันแบบรุนแรงหรือมันทิ่มแทงเนี่ยฮะฉะนั้นฟังผมให้ดีนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งการปิดวาจา ครั้งนี้ปิดวาจาสัก 50% มันจะได้ผ่านพ้นจากอุปสรรคตรงนี้ได้หรือแม้บางคนนะครับไม่สามารถที่จะปิดวาจาได้เลยนะครับก็อยากจะแนะนำว่าลองลดลงมาก็ได้ถ้าปิดไม่ได้สัก 50% ก็เหลือสักปิดสัก 30% หรือ 20% อย่าลืมนะครับ คนเราอ่ะมันกินพริกกินเกลือเวลาเราพูดอะไรแรงๆไปเนี่ยมันทิ่มแทงนะครับคนอื่นเขาคงไม่อยากจะฟังคำพูดอะไรที่ทิ่มแทงจากเราเช่นเดียวกันเหมือนเราอะครับเหมือนชาวกรกฎเนี่ยเราก็ไม่ชอบให้ใครมาว่ามาอะไรเราเหมือนกันฉะนั้น เดือนนี้ทั้งเดือนถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับทำอะไรก็ใจเย็นๆค่อยๆคิดตรึกตรองดูให้ดีแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการอุทิศบุญนะครับครั้งนี้เหล่าภพภูมิและเจ้ากรรมนายเวรของเราเนี่ยได้ขอส่วนบุญและก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลตรงเนี้ยให้เขาสักนิดหนึ่งหนักจะได้กลายเป็นเบาร้ายจะได้กลายเป็นดีแต่ถ้าชาวกรกฎดีอยู่แล้วจะได้ดียิ่งขึ้นไปครับ บางทีนะครับหัวใจของเราเนี่ยมันเจ็บปวดบางทีเราร้องไห้จนไม่มีน้ำตา บางทีเราเสียใจกับสิ่งที่เราทำลงไปแล้วมันผิดพลาด ไม่เป็นไรครับวันนี้ที่ผมบอกว่าเนี่ยแหละคือความมหัศจรรย์ของไพ่รัตนะจงลุกขึ้นมาครับแล้วต่อสู้กับอุปสรรค ผ่าน ตรงนี้ให้ได้แล้วเราจับมือของแขนและเราเดินไปด้วยกัน คุณผู้ชมจะได้ถึงที่หมายและถึงปลายทางด้วยหัวใจอันเต็มเปี่ยม ไพ่ใบที่3ครับคุณผู้ชมครับคือไพ่รัชกาลที่3ครั้งนี้ในเมื่อไพ่ใบแรกไม่ work ไพ่รัชกาลที่3เป็นไพ่แห่งการค้าเป็นไพ่เจ้าสัวครั้งนี้ผมเตือนนิดหนึ่งนะครับชาวกรกฎครับไม่ว่าจะทำการใดขอให้ชาวกรกฎจงตั้งใจทำด้วยหัวใจ นะครับ ทำแบบตรงไปตรงมา ตรงนี้แหละจะทำให้การค้าของชาวกรกฎสำเร็จได้รับราชการก็เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับพนักงานรัฐวิสาหกิจก็เช่นเดียวกันนะครับพนักงานเอกชนก็เช่นเดียวกันเอกสารหรือสัญญาใดๆนะครับตรวจทานดูให้ดีครั้งนี้หรือเดือนนี้ชาวกรกฎห้ามซิกแซกนะครับ ใครมีคดีความนะครับฟังให้ดีนะครับใครมีคดีความนะครับชาวกรกฎ ครั้งนี้นะครับต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดให้ดีอย่าใช้โทสะนำอย่าใช้ความโมโหนำนะครับไม่งั้นมันจะล้มคืนเลยความหมายของไพ่รัตนะผมอยากจะบอกทุกท่านว่าในเรื่องที่เราเตือนให้แก่คุณผู้ฟังหรือชาวกรกฎทราบเนี่ย จงทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าใช้โทสะนำเด็ดขาดแล้วครั้งนี้พอสักการะบูชาพระวิษณุให้ท่านตัดอุปสรรคให้แล้วไปวัดราชโอรสคุณผู้ชมฟังให้ดีการไปวัดราชโอรสครั้งนี้กราบพระประธานในพระอุโบสถก่อนพอเสร็จแล้วไปกราบพระนอนนะครับเขาเรียกกันว่าพระนอนเกศทะลุซุ้มใครทำกิจการการค้า เดือนนี้ดูเงียบๆดูเหงาๆขอบารมีท่านให้ยอดขายทะลุเป้าหยิบหมอนตรงนั้นถวาย2ใบไม่ต้องเตรียมไปจากบ้านครับเจ้าหน้าที่ที่นั่นได้จัดเตรียมให้เรียบร้อยแล้วอย่าหยิบใบเดียวนะครับหยิบคนละ2ใบแล้วเอาไปถวายพระนอนเกตทะลุซุ้มเสร็จแล้วถามเจ้าหน้าที่ว่าพระแท่นรัชกาลที่3อยู่ตรงไหน คุณผู้ชมสอบถามเจ้าหน้าที่ตรงนั้นได้เลยพอเสร็จจากพระนอนเกตทะลุซุ้มแล้วตรงนี้จะเป็นพระแท่นของรัชกาลที่3ใครอยากได้ ยศถาบรรดาศักดิ์อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยากขายของดีคุณผู้ชมไปสักการะบูชารัชกาลที่3ตรงพระแท่นสักนิดหนึ่งนะครับจงทำด้วยหัวใจทำด้วยพลังกายทำด้วยสตินึกออกไหมฮะไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครมาทำไม่ต้องไปนั่งทำพิธีที่ไหนให้มันเหนื่อยทำด้วยตัวเองทำด้วยหัวใจชาวกรกฎคืออีกหนึ่งราศีที่ดูดวงกับผมเยอะที่สุดนะครับแล้วมาที่บ้านที่ผมเยอะที่สุดมากครั้งนี้เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับไม่ได้เชิญชวนให้ชาวกรกฎมาดูดวงกับผมแต่อยากจะบอกชาวกรกฎว่าให้ทำตามคลิปผมเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมสำเร็จเหมือนกันแต่ต้องทำด้วยหัวใจนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมมาดูดวงกับผมอ่ะหนึ่งมันจะเสียค่าน้ำมันรถสองมันจะเสียสตังค์ในการดูดวงฉะนั้นเก็บเงินตรงนี้ไว้ครับเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ให้ลูกได้กินตอนนี้เปิดเทอมแล้วด้วยหลายท่านต้องใช้เงินเยอะนึกออกไหมฮะไม่ต้องมาดูให้มันเสียสตุ้งสตังค์หรอกครับเอาเป็นว่าฟังตามคลิปผมแล้วทำตามที่ผมบอกทุกสิ่งทุกอย่างจะก้าวพ้นได้อย่างที่สุดครับ มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีธนู ไพ่ใบแรกที่จับได้พระเทวทัต ใบที่สอง พระวิษณุ ใบที่สามพระแก้วมรกต ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธนูสักนิดนึงก่อนนะครับคุณผู้ชมครับและไพ่ชุดนี้ดีมาก เป็นไพ่ใบที่ไม่ดีที่สุดในสำรับและเป็นไพ่ใบที่ดีที่สุดในสำรับนะครับเกิดขึ้นพร้อมกันเหมือนหยินและหยางเลยนะครับคุณผู้ชมครับชาวธนูครับครั้งนี้ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดและการเจรจาอย่างที่สุดนะครับไพ่ใบแรกเป็นพระเทวทัตนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมฟังผมสักนิดหนึ่งชาวราศีธนูนะครับ การเจรจาครั้งนี้สำคัญกับชาวราศีธนูนะครับบางครั้งเราแสดงอะไรออกไปนะครับเราพูดจาหรือว่า แนะนำอะไรไปนะครับบางทีคำพูดของเราเนี่ยมันจะไปกระทบต่อคนข้างๆมันจะส่งผลให้เกิดสิ่งไม่ดีหลายอย่างอย่างเช่นหนึ่งคุณทำร้ายความรู้สึกเขาคุณทำร้ายจิตใจเขานะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดีแล้วในประเด็นที่2นะครับคุณผู้ชมครับชาวราศีธนูครั้งนี้เดือนนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าพึ่งทำการใดๆนะครับฟังตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับใครจะเริ่มลงทุนนะครับประกอบสัมมาชีพหรือว่าทำธุรกิจนะครับในเดือนนี้ก็ถัดไปอีกสักเดือนหน่อยเดือนหน้าผมบอกเลยว่าน่าจะดีแน่นอนเพราะว่าใบสุดท้ายเป็นพระแก้วมรกตแต่ใบแรกเป็นพระเทวทัตนะครับใครกำลังมีเรื่องมีราวหรือทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรก็แล้วแต่ครั้งนี้คุณผู้ชมต้องปานีประนอมนะครับเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะครับคุณผู้ชมครับอย่าให้โทสะนำ ไม่ว่าจะกระทำการใดก็แล้วแต่ ต้องจำให้ดีเลยนะไพ่พระเทวทัตเนี่ยใบนี้ไม่ work เลยหรือจะใช้คำว่าใบนี้ไม่ค่อย work กับชาวธนูเลยแหละแต่ต้องเตือนกันนะครับถือว่า มหัศจรรย์แห่งไพ่รัตนะเนี่ยเราต้องเตือนกันอย่างน้อยมันจะโชคดีทั้งหมดไม่ได้ชีวิตของเราทุกคนนะครับนะฮะมันจะไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบหรอกครับต้องมีเรื่องเข้ามาในหัวใจเรามั่งทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ ในสิ่งที่เราปฏิบัติหรือว่าในสิ่งที่เราทำมั่งนะครับบางทีนะครับลูกน้องที่อยู่ใต้อานัตนะครับหรือว่าเราบริวารของเรานะครับจะไม่ค่อยฟังคำสั่งของเราและครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าหงุดหงิดเด็ดขาดนะครับค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาและเรากำลังโดนเพ่งเล็งจากเจ้านายครั้งนี้ก็เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับอย่าพึ่งกระทำการใดนะครับให้มันมีปัญหาแล้วถ้าใครอยากจะออกจากงานตอนนี้นะครับยังไม่ได้งานใหม่อย่าพึ่งออกเด็ดขาดนะครับหลายท่านชาวราศีธนูดูดวงกับผมที่บ้านสอบถามผมมาว่าอาจารย์ผมจะออกจากงานเนี่ยดีไหมนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้สมัครงานและยังไม่ได้มีงานรองรับคุณผู้ชมนะครับตรงนี้ขอเตือนชาวราศีธนูเลยว่าอย่าเพิ่งออกนะครับออกไม่ได้นะครับไม่งั้นอดเลยนะครับถ้าออกก็อดนะครับแต่ถ้าเขาเรียกไปสัมภาษณ์งานแล้วทำอะไรแล้วนะครับนึกออกไหมฮะนัดกันว่าโอเคสิ้นเดือนนี้คุณมาทำเลยนะอย่างเงี้ยออกได้แต่ถ้าอยู่ๆคุณผู้ชมจะออกจากงานตอนนี้ผมไม่แนะนำ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหางานยากนะครับ ต้องขอเตือนชาวราศีธนูหน่อยเพราะว่าด้วยบุคลิกของชาวราศีธนูแล้วเวลาทำงานมักจะไม่ค่อยมีความทนทาน นึกออกไหมฮะอาจจะอยู่ที่นี่ได้นานสุดก็3ปี5ปีแล้วก็ต้องไปหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ยอยากจะเตือนชาวราศีธนูสักนิดหนึ่งบางท่านทำงานปีหนึ่งจะย้ายอีกแล้วนะครับครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับรอหน่อยนิดหนึ่งรอสักนิดหนึ่งให้ลมฟ้าอากาศมันปรับสมดุลได้ก่อนแล้วคุณผู้ชมค่อยออกจากงานนะครับหนึ่งเลยอย่าเพิ่งออกจากงาน2ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งตรงนี้ก็คือกุญแจสำคัญของชาวราศีธนูเช่นเดียวกันนะครับไพ่ใบที่2ครับเป็นไพ่พระวิษณุในเสียมีดีนะครับในเสียมีดีครั้งนี้ครับถ้าคุณผู้ชมกลัวอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้ากำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูครั้งนี้อยากจะบอกชาวราศีธนูทุกท่านไปสักการะบูชาองค์พระวิษณุสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับตรงเสาชิงช้าหมุดหมายตรงนี้สำคัญกับชาวราศีธนูจริงๆแล้วคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับพอคลิปนี้ออกปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะพบกันเพราะว่าเดือนนี้ ผมก็จะไปสักการะบูชาพระวิษณุเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับครั้งนี้ครับไปอธิษฐานต่อท่านนะครับไปบอกท่านสักนิดหนึ่งว่าอุปสรรคใดปัญหาใดที่กำลังเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ขอให้องค์พระวิษณุจงใช้มหาจักรนี้ตัดอุปสรรคให้ออกจากตัวข้าพเจ้าและจงช่วยบรรเทาเบาบางสิ่งเลวร้ายต่างๆปัดเป่าให้พ้นออกจากตัวของข้าพเจ้าไปนะครับใครสะดวกเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงคุณผู้ชมรีบมาครั้งนี้ผมรีบเลยผมใช้คำว่ารีบเลยนะถ้าใครเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมรีบมาครับ มาให้ท่านตัดอุปสรรคให้สักหน่อยแล้วเหลืออีก6เดือนหลังนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะสมใจนึกบางลำพูครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบที่3องค์พระแก้วมรกตไพ่ใบนี้คือไพ่ใบที่สูงที่สุดในสำรับนี้แต่ไพ่ใบแรกพระเทวทัตเป็นไพ่ใบที่แย่ที่สุดในสำรับนี้เช่นเดียวกันในดีมีเสียในเสียมีดีคุณผู้ชมครับครั้งนี้ครึ่งปีหลังนี้ตัดอุปสรรคจากองค์พระวิษณุเสร็จเรียบร้อยแล้วกราบสักการะบูชาองค์พระแก้วมรกตเพื่อเป็นสิริมงคลสักนิดหนึ่งนะครับข้างหน้าพระแก้วมรกตนี้มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมฟังผมให้ดีนะครับคุณผู้ชมฟังผมให้ดีคุณผู้ชมใช้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยของพระแก้วมรกตจงปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายปัญหาทั้งหลายให้ออกจากตัวคุณผู้ชมไปทำบุญบูรณะนะครับ อาคารสถานที่วิหารโบสถ์ต่างๆในพระอุโบสถในพระแก้วมรกตสักนิดหนึ่งครั้งนี้ผมขอย้ำนิดหนึ่งนะครับอยากเชิญชวนคนไทยนะครับหรือชาวราศีธนูทุกท่านครึ่งปีหลังนี้สักการะบูชาพระแก้วมรกตเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล108ประการนะครับ หลังจากที่อุปสรรคและปัญหามากมายถาโถมเข้ามาในชีวิตครั้งนี้คุณผู้ชมไหว้พระแก้วซะหน่อยปีใหม่ใครไปไหว้มาแล้วเหลืออีกครึ่งปีไปอีกครั้งหนึ่งใครอยู่ต่างจังหวัดเดินทางไม่สะดวกคุณผู้ชมฟังให้ดีครับใครเดินทางไม่สะดวกครั้งนี้ไหว้พระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านสมมุติคุณผู้ชมอยู่แม่กองอัมพวาไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมสักนิดหนึ่งนะครับฟังให้ดีนะครับใครอยู่พิษณุโลกไหว้พระพุทธชินราชอยู่แปดริ้วฉะเชิงเทรากราบสักการะบูชาหลวงพ่อโสธรสักนิดหนึ่งครับ จังหวัดไหนพระใหญ่ๆประจำจังหวัดท่านไปทำบุญเท่าอายุที่วัดนั้นแล้วเหลืออีก6เดือนนี้ทั้ง6เดือนเรื่องราวดีๆต่างๆจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมในดีมีเสียในเสียมีดีแต่ไพ่รัตนะได้บอกกับคุณผู้ชมแล้วว่าจงระวังคนข้างหลังเอาไว้ให้ดีไพ่พระเทวทัตไม่ work นะครับแต่ครั้งนี้แก้ปัญหาได้โดยไปสักการะบูชาองค์พระวิษณุนะครับให้ท่านตัดอุปสรรคให้แก่คุณผู้ชมเสร็จแล้วถ้าใครอยู่กรุงเทพและปริมณฑลไปไหว้พระแก้วมรกตสักครั้งครับคุณผู้ชมครับ